เซลล์เหตุที่เรานะ แก่ลงแก่ลงแก่ลงเพราะอะไรเพราะเซลล์มันเสื่อม นะเหตุที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะเซลล์มันเสื่อม 80% เหตุคือเซลล์เสื่อมปัจจัยที่ทำให้เซลล์เสื่อมคืออะไรครับอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระคืออะไรมาดูกัน อันตรายที่ใกล้ตัวที่สุดคืออนุมูลอิสระสนิมร้ายครับที่ทำลายเซลล์เราก็กัดกร่อนเซลล์เราไปตลอดเวลานะครับ อนุมูลอิสระเหล่านี้มาจากไหนนี่ไง สารพิษที่เรากินเข้าไปเจอเข้าไปทุกวันทุกวันทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนจากเนื้อไก่ ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงจากพืชผักผลไม้ ใครปลูกผักกินเองครับมีไหม ปลูกเองใช่ไหมฮะโชคดีมากเลย ที่บ้านยังมีที่ดินอยู่ใช่ไหม แค่100 กว่าไร่เอง ไม่เยอะอ๋อที่เล็กๆก็ปลูกเองได้นะครับ ผักผลไม้จากยาฆ่าแมลงท่านเจอแน่นอนถ้าไปซื้อเขากินนะครับมลพิษทางอากาศไม่ว่าจะเป็นสารคาร์บอนมอนอกไซด์สารอัลดีไฮด์ทั้งหลายฟอร์มาลีนที่อยู่ในเนื้อสัตว์ที่อยู่ในอาหารทะเล สั่งอาหารทะเลอย่าสั่งอาหารทะเลที่ตายแล้วนะครับเชื่อผมท่านโดนฟอร์มาลีน 1000% ไม่ใช่ 100% นะ 1000% นะครับ ไปเหนือไปอีสานอย่าสั่งอาหารทะเลเด้อ เพราะกว่าที่มันจะขึ้นไปถึงนู่นนะผมจะบอกให้ มันไม่โปะฟอร์มาลีนมันอยู่ไม่ได้หรอกครับมันเน่าหมดแล้ว นะฮะแต่ถ้าไปจังหวัดที่อยู่ชายทะเลก็เวลาจะสั่งก็สั่งให้ที่มันเสด็จไปเสด็จมาได้ ไอ้ที่มันตายแล้วไม่จำเป็นก็จะไปสั่ง นะครับนอกจากนั้นแล้วนะสารเร่งเนื้อแดงพวกไซบูทามีนทั้งหลายนะครับที่อยู่ในเนื้อแดงทั้งหลายพวกอะไรอะสารบอแรกนะสารกันหืน สารกันหืนสารกันบูดพวกฮอทดอกที่ใส่ฮอทดอกพวกนี้มันใส่อะไรใส่พวกสารกันบูดดังนั้นมันบูดหมด นะพวกนี้มันเป็นพวกไนเตรตไงพอตระกูลไนเตรตพวกนี้พอไปโดนความร้อน นะครับมันก็กลายเป็นไนตรอสซามีนสุดท้ายกลายเป็นมะเร็ง นะครับวันดีคืนดีบางคนเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร เป็นมะเร็งลำไส้เอ้าทำไมเป็นน่ะนะครับไม่ได้ไปสัมผัสอะไรเลยโทษทีครับเคยกินอาหารเหล่านี้ไหมกินครับ รับไปโดยไม่รู้ตัวเลย ตอนนี้คนเมืองไทยอันดับหนึ่งเลยนะมะเร็ง มาแรงมากนะครับวันนี้ครอบครัวไหนไม่เป็นมะเร็งถือว่าตกยุค ตกยุคจริงๆเป็นทุกครอบครัวเลยนะครับอนุมูลอิสระเหล่านี้เมื่อเข้าสู่เซลล์ปั๊บนะครับมันไปทำลายไขมันมันไปทำลายเรื่องของโปรตีนนะครับทำปฏิกิริยากับไขมันและโปรตีนสุดท้ายเซลล์เราเสื่อม นะครับเข้าไปทำปฏิกิริยากับรหัสพันธุกรรมของเราสุดท้ายรหัสพันธุกรรมเราเสีย DNA เสีย RNA เสียสุดท้ายเกิดเรื่องของการผ่าเหลาผ่ากอสุดท้ายกลายเป็นมะเร็ง ก่อนเป็นมะเร็งกับเซลล์เริ่มเสื่อมไป อนุมูลอิสระเหล่านี้นะครับ เข้าไป โจมตีไมโตคอนเดรีย ซึ่งเป็นแหล่งผลิตพลังงานที่อยู่ในเซลล์ วันนี้เอ๊ะทำไมเพลียจังเลย กลับไปบ้านทำไมเพลียจังเลยตื่นเช้ามาทำไมเพลียจังเลย เพราะอะไรครับเพราะรับอนุมูลอิสระเข้าไปเยอะ อนุมูลอิสระเหล่านี้เข้าไปโจมตี แหล่งที่เปลี่ยนแปลงพลังงานของเราโรงงานผลิตพลังงานให้เราไมโตคอนเดรียซึ่งอยู่ในเซลล์เรานั่นแหละ สุดท้ายเราก็เอ๊ะทำไมเพลียจังเลยนะครับเพราะไอ้ตัวผลิตพลังงานมันโดนอนุมูลอิสระโจมตี นะครับ นอกจากนั้นแล้วเห็นไหมอนุมูลอิสระเหล่านี้ที่เรียกมันว่าอิสระเพราะอะไร เพราะมันมีอนุภาคของอิเล็กตรอนที่ไม่ครบคู่ในตัวมันนะครับไอ้พวกสารเคมีทั้งหลายนี่แหละมันมีอนุภาคของอิเล็กเป็นสารประกอบที่มีอนุภาค